อ่าสวัสดีครับ สวัสดีห่างหายกันไปนานสำหรับการรีวิวการ์ดยูกิโอ ปกติจะมีแค่เสียงเพลงนะไม่มีเสียงพูดรอบนี้มีเสียงพูดแล้ว <laughs> เราจะมารีวิวเอ่อ deck ยูเบล Vol สามรหัสหนึ่งห้าเก้าเจ็ดไปดูกันเลยว่ามีการ์ดอะไรบ้าง ก็กล้องไม่โฟกัสเลย โอเค ใบแรก ยูเบล โอเคยูเบล อันนี้ของน่าจะของอสูรมายาหรือเปล่า Impounding of the Seven Spirit Gate โอเคอ่ะประมาณนี้ มีการ์ดลิงนะเทพทำลายล้างสลานุยะ อะไรสักอย่าง มี Demon Escaping Demon Smith อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ตัวนี้เท่เนี่ยเก่งด้วย อันนี้ผู้สื่อสารจากโลกแต่ชื่อยาวก็ไม่อ่านนะ ยาวเกินไป Eternal Favorite ในของยูเบลดักยูเบล เทพทำลายล้างสวาร่าสองขั้วแห่งการทำลายล้างการกับดักไอตัวฟิวชั่นนักกินทางอากาศ ชื่อโคตรเท่เลย อันนี้อาคิวาร่าเดอะคิมสันเทียเดมอน อันนี้เจ้าหญิง อะไรสักอย่างนี่แหละเนโคควิป Sacrifice Demon Lotus คำสั่งสอนแห่งการทำลายล้าง Ghost Toss Golem การ์ดของยูเบลนะ อันนี้ Phantom of ยูเบล อันนี้เก่งเหมือนกันนะตัวเนี้ยสุดยอดเลย นี่เดคาโก้วันวอลคาร์ดเหรอชื่ออ่านยากมาก Demon Smith ดี เอส อีเล Spirit of ยูเบล คล้ายๆนั่นเลย Spirit of Neon โคตรเท่ เทพอสูรคำรามอูอูลิลีอูลิลี่เหรอ Demon Smith Requiem ใน Infinite Impel เมนิตอะไรสักอย่างนี่แหละ การเก่งการเก่งเมื่อกี้ เทพทำลายล้าง กากาเกีย Demon in คาฟิชั่น คาริงไนท์ Demon Smith แฟกคัตอันนี้ยูเบลล่างฟิวชั่นนะชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย ฟีเบิลอะไรสักอย่าง เฮลเกฟสคอมเมอร์ ไนแมร์เพน ซาโลมาน่า ไนแมร์ทรอน เดมอนสมิธ ฟิเคนเทีย มาทูโคนิคอล ดาร์กเมคานิกบี อันนี้เวสไฮคิงเอ็กกรูทีพิซซ่า อันนี้ยูเบลล่างสอง ยูเบลล่างสามไม่มีให้ น่าจะมีให้นะเท่มากเลย นี่ ยูเบล เจอกันคลิปหน้าครับผม
ออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ อร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน